สวัสดีและยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในด้านการศึกษา กระผมเด็กชายภูตะวันเอี่ยมสะอาดอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง
และดิฉันเด็กหญิงเปรมกมลพลสวัสดิ์อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วันนี้พวกเราสองคนจะพาทุกท่านไปรับชมการปฏิบัติงานและความพร้อมของโรงเรียนวัดมโนรมที่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เราไปรับชมกันเลยค่ะ
โรงเรียนวัดมโนรมตั้งอยู่เลขที่ สิบแปด หมู่ที่ เก้า ตำบลทุ่งสุขขา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม มีนายสัญชัยฉลาดคิด เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีนางสาวอดิสาเสนแก้ว เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน และมีคุณวิสิทธิ์พุตรัตน์เป็นประธานคณะกรรมการสถานศึกษา
จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด ห้าสิบแปด คน ครูผู้สอน ห้าสิบเอ็ด คน บุคลากรอื่น เจ็ด คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน สามสิบสอง ห้องเรียน ระดับประถมวัยจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน ห้า ห้องเรียน ระดับประถมศึกษาจำนวน หกร้อยสามสิบ คน สิบแปด ห้องเรียน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สามร้อยแปดสิบหก คน เก้า ห้องเรียน
วิสัยทัศน์คือภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนวัดมโนรมได้จัดการศึกษาเพื่อให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน ก้าวทันเทคโนโลยี มีจิตสำนึกรักษาสิ่งแวดล้อม เพียบพร้อมคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนมีส่วนร่วม
ก่อนที่จะไปรับชมความพร้อมของโรงเรียนวัดมโนรม เราไปพบกับผู้อำนวยการของเรากันก่อนนะคะ ขออนุญาตสอบถามนะคะท่านผอ.ว่าทำไมต้องนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในโรงเรียนคะ
หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ท่านได้ มีพระบรม พระบรมราโชบายนะครับ ที่มอบให้แก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ เพื่อที่จะต้องการให้ ประชาชนคนไทยเนี่ย รู้จักพึ่งตนเอง พอมีพอกินพอใช้ตามหลักการที่ว่าสามห่วงสองเงื่อนไขก็คือหนึ่ง ความพอประมาณสองความมีเหตุผลและสามคือความมีระบบภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีตลอดจน สร้างองค์ความรู้และคุณธรรมนะครับให้ ให้กับ ทุกคนที่ได้นำหลักปรัชญานี้ไปใช้
ต้องขอขอบคุณท่านผอ.ที่เสียสละเวลามาพูดคุยและให้ความรู้กับเราในวันนี้ ขอบคุณครับ
ด้านที่ หนึ่ง บุคลากร
ผู้บริหารร่วมกับคณะครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง มีการวางแผนวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อนำไปพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำโครงสร้างรายวิชา และแผนการจัดการเรียนรู้ รวมไปถึงวางแผนโครงการและกิจกรรมต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น และมอบหมายงานให้คณะครูผู้รับผิดชอบ โดยได้จัดโครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียนออกเป็นสี่ฝ่ายได้แก่ งานวิชาการ งานงบประมาณ งานบุคลากร และงานบริหารทั่วไป ซึ่งใช้นวัตกรรมมโนรมโมเดลในการบริหารจัดการ นั้นคือมีการจัดประชุมวางแผน วิเคราะห์ปัญหา มีการสร้างเครือข่ายที่มีเป้าหมายร่วมกัน พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในการจัดการเรียนรู้ เน้นให้ผู้เรียนเป็นผู้ค้นคว้าด้วยตนเอง มีทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ และมีการประชาสัมพันธ์ให้องค์กรชุมชน และบุคคลภายนอกได้รับทราบ
องค์ประกอบที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้บริหาร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้อง และสามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนค่ะ
จากการเข้าอบรมหลักสูตรต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง และการไปศึกษาดูงานตามสถานที่ต่างๆ เช่น งานเศรษฐกิจพอเพียงที่โรงเรียนวัดตะโปธาราม และโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบห้า จังหวัดเชียงราย และได้ศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การดำเนินงานเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ณ โรงเรียนเทศบาลชุมชนวิมลวิทยาจังหวัดตราด บ่อบำบัดน้ำเสีย นิคมอุตสาหกรรมปิ่นทอง ผู้บริหารสามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตจริง และการบริหารจัดการสถานศึกษาของตน เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน คณะครู และบุคคลภายนอก ส่งผลให้โรงเรียนวัดมโนรมได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาที่เป็นแบบอย่างในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และผู้บริหารได้รับการเชิดชูเกียรติเป็นสมาชิกที่มีการดำเนินการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชลบุรี
องค์ประกอบที่ หนึ่งจุดสอง ครู
ครูทุกคนมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และปฏิบัติตนตาม จนสามารถถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง ครูทุกคนนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่รับผิดชอบ ครูมีการใช้สื่อและนวัตกรรมการเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ครูทุกระดับชั้นดำเนินการพัฒนาหลักสูตรออกแบบหน่วยการเรียนรู้และจัดการเรียนรู้โดยบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้เหมาะสมและสอดคล้องกับบริบทภูมิสังคมผู้เรียนท้องถิ่นและพหุวัฒนธรรมให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตจริงและโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครูทุกคนสามารถถอดบทเรียนการจัดการเรียนรู้และมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ พี แอล ซี
องค์ประกอบที่ หนึ่งจุดสาม นักเรียน นักเรียนทุกคนมีความตระหนักในความสำคัญ และเห็นคุณค่าของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนทุกคนมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ สามารถอธิบายถ่ายทอดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง และมีความรู้ความสามารถในกิจกรรมประจำฐานของตัวเองได้เป็นอย่างดี นักเรียนปฏิบัติตนตามคุณสมบัติของคนไทย ที่พึงประสงค์ตามพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ได้แก่ หนึ่ง มีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงและเข้มแข็ง สาม มีอาชีพมีงานทำ สี่ เป็นพลเมืองดีมีวินัยผ่านกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน องค์ประกอบที่ หนึ่งจุดสี่ คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาทุกคนตระหนักในความสำคัญและมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รับรู้ข่าวสารการขับเคลื่อนของโรงเรียน และรับทราบการรายงานผลการปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ด้านที่ สอง การจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ โรงเรียนวัดมโนรมของพวกเราได้จัดฐานการเรียนรู้สำหรับนักเรียน และผู้ที่สนใจได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ทั้งหมด สิบห้า ฐานการเรียนรู้ ซึ่งในแต่ละฐานก็จะมีนักเรียนแกนนำและครูประจำฐานคอยให้ความรู้ ให้คำแนะนำรวมไปถึงการสาธิต พร้อมฝึกให้ผู้เรียนได้ทดลองปฏิบัติจริง เราไปทำความรู้จักกับ สิบห้า ฐานการเรียนรู้ของพวกเรากันเลยค่ะ
หนึ่ง ฐานสวนสานต่อที่พ่อทำ
นักเรียนได้รับความรู้ความเข้าใจเรื่องขั้นตอนวิธีการปลูกผักสวนครัวและการขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ประดับ การดูแลรักษา การเก็บเกี่ยว ตลอดจนการจัดจำหน่าย
สอง ฐาน เอ็ม อาร์ Bakery วิถีพอเพียง
นักเรียนมีความรู้และเกิดทักษะในการทำขนมชนิดต่างๆ มีการวางแผนในการทำงานตั้งแต่การผลิตจนถึงการจัดจำหน่าย มีรายได้ระหว่างเรียน
สาม ฐานขุมทรัพย์มโนรม
นักเรียนได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการออมเงินในรูปแบบของธนาคารโรงเรียน การฝากถอนเงิน
สี่ ฐานเพชรพลอย
นักเรียนได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการคัดแยกขยะตามประเภทต่างๆ เห็นคุณค่าของสิ่งของที่ไม่ใช้แล้ว มาทำให้เกิดรายได้ด้วยการนำมาขาย และนำมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน
ห้า ฐานน้ำเพื่อชีวิต คนมีน้ำยา
นักเรียนได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการทำน้ำหมักชีวภาพ และน้ำยาต่างๆ เช่น น้ำยาล้างจาน เจลล้างมือ การทำพิมเสน เป็นต้น
หก ฐานน้ำสมุนไพรในใจคุณ เอ็ม อาร์ Healthy
นักเรียนได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสมุนไพรไทย และการทำน้ำดื่มจากสมุนไพรไทย ส่วนผสมและขั้นตอนเกี่ยวกับการทำน้ำต่างๆ
เจ็ด ฐานนางฟ้ามาโปรด
นักเรียนได้รับความรู้ความเข้าใจในเรื่องขั้นตอนวิธีการเพาะเห็ดนางฟ้า การดูแลรักษา การเก็บเกี่ยว ผลผลิต การแปรรูปเห็ดนางฟ้า ตลอดจนการจัดจำหน่าย
แปด ฐานปุ๋ยน้ำชีวภาพ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอินทรีย์ และธนาคารใบไม้
เป็นฐานที่นักเรียนจะได้เรียนรู้การทำปุ๋ยหมักทั้งแบบน้ำและแบบแห้ง จากเศษวัสดุต่างๆ ที่มีอยู่บริเวณโรงเรียน
เก้า ฐานเกษตรสาธิตและแคสตัส
นักเรียนได้รับความรู้ความเข้าใจในเรื่องการขยายพันธุ์พืชไม้ดอกไม้ประดับประเภทต่างๆ และนำมาประดับตกแต่งทั่วบริเวณโรงเรียนของเรา
สิบ ฐานฝีไม้ลายมือ
เป็นฐานที่เกี่ยวกับงานศิลปะไม่ว่าจะเป็นการเพ้นกระเป๋าผ้า การทำพวงกุญแจ และวาดที่รองแก้ว เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์
สิบเอ็ด ฐานมัดย้อม
เป็นฐานที่ให้นักเรียนได้ฝึกการทำผ้ามัดย้อมลวดลายต่างๆ รู้จักวิธีการขั้นตอน รวมเทคนิคในการทำผ้ามัดย้อม เพื่อเป็นทักษะให้นักเรียนได้นำไปต่อยอดในอนาคต
สิบสอง ฐานน้องเดือน
เป็นฐานเกี่ยวกับการเลี้ยงไส้เดือน และการนำมูลไส้เดือนไปทำปุ๋ย นักเรียนจะได้เรียนรู้ขั้นตอนการให้อาหาร การรดน้ำ และการร่อนมูลไส้เดือน
สิบสาม ฐานเป็ดไข่อารมณ์ดี
นักเรียนได้รับความรู้ความเข้าใจในเรื่องการเลี้ยงเป็ดไข่ การให้อาหาร การดูแลโรงเรือน การเก็บไข่ จนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้
สิบสี่ ฐานสวนสมุนไพรไทย
นักเรียนจะได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพืชสมุนไพรไทยใกล้ตัว สรรพคุณ การนำไปใช้ และวิธีการปลูก รวมไปถึงการนำไปแปรรูปและจัดจำหน่ายค่ะ
สิบห้า ฐาน เอ็ม อาร์ Magical Salon
นักเรียนได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับงานเสริมสวยและการตัดผม นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน และมีทักษะในการทำงาน สามารถนำไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ค่ะ
ว้าวว้าวฐานการเรียนรู้โรงเรียนของเรา มีความหลากหลายให้นักเรียนได้ลองปฏิบัติจริง และยังสามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพหลักและอาชีพเสริมในอนาคตได้อีกด้วย
นอกจากฐานการเรียนรู้แล้ว โรงเรียนของเรายังมีแหล่งเรียนรู้อย่างอื่นอีกนะ อยากรู้ไหมว่ามีอะไรบ้าง
อยากรู้อยากรู้
งั้นตามไปดูกันเลยค่ะ
ห้องสมุดพัฒนาปัญญา สนามเด็กเล่น โรงอาหาร ห้องกลุ่มสาระต่างๆ เช่น ห้องภาษาไทย ห้องภาษาอังกฤษ ห้องศิลปะ ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องคอมพิวเตอร์ และห้องพระพุทธศาสนา เป็นต้น
ด้านที่ สาม ความสัมพันธ์กับหน่วยงานอื่น องค์ประกอบที่ หนึ่ง ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่น ในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในด้านการศึกษา
โรงเรียนวัดมโนรมได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า และมีการจัดทำบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู เครือข่ายการขับเคลื่อนและร่วมมือพัฒนาการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษากับโรงเรียนในกลุ่มศรีราชาหนึ่งนอกจากนี้ยังเป็นสถานศึกษาแกนนำในการพัฒนาและได้ขยายผลไปยังโรงเรียนเครือข่ายเพื่อการขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเป็นพี่เลี้ยงพัฒนาสถานศึกษาอื่นๆให้เป็นสถานศึกษาพอเพียงได้แก่โรงเรียนบ้านชากยายจีนได้รับรางวัลสถานศึกษาพอเพียงในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนเทศบาลศรีมหาราชาและวิทยาลัยศึกษาศรีราชาได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสถานศึกษาพอเพียงประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
โรงเรียนวัดมโนรมมีความสัมพันธ์อันดีกับสถานศึกษาอื่น หน่วยงาน ชุมชน องค์กร ภาคีเครือข่ายต่างๆ ในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจนประสบผลความสำเร็จ สามารถรองรับการขอศึกษาดูงานในโครงการกิจกรรมการเรียนรู้ และบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากหน่วยงานต่างๆ ได้เป็นอย่างดีทำให้มีการมาศึกษาดูงาน ดังนี้ครับ โรงเรียนวัดหนองปรือ สามัคคีราชบำรุง วิทยาลัยอาชีวศึกษาศรีราชา โรงเรียนเทศบาลบ้านศรีมหาราชา นายปณชัยสุขศรี นิสิตระดับบัณฑิตศึกษา สาขาบริหารการศึกษา วิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยพะเยา โรงเรียนวัดบูรพาพิทยาราม ธรรมรัฐศึกษาประชาอุทิศ โรงเรียนกุดชุมวิทยาคม จังหวัดยะโสธร โรงเรียนหนองพันธา จังหวัดบึงกาฬ ชมรมผู้บริหารโรงเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตสอง
องค์ประกอบที่ สอง ความสัมพันธ์กับหน่วยงานต้นสังกัดและหน่วยงานภายนอก ภาครัฐ ภาคเอกชน ชุมชน
ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสามเพื่อยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับสามดาว รุ่นที่สี่ ในโครงงานคุณธรรม เรื่องเพชรพลอยและลานตา สร้างมูลค่าสู่ความพอเพียง ให้ความร่วมมือกับโรงเรียนภาคีเครือข่าย ในการจัดนิทรรศการแสดงผลงาน และร่วมพิธีเปิดตลาดนัดภาคีเครือข่าย ร่วมพัฒนาสถานศึกษาพอเพียง ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านชากยายจีน มีการประสานงานติดต่อกับหน่วยงานภาคเอกชนและชุมชนในการขออนุญาตเข้าศึกษาดูงานต่างๆ โรงเรียนวัดมโนรมพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอนบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานเพื่อยกระดับโรงเรียนให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาต่อไป
ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีครับ